สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาคลิปที่ 5 นะครับ ก็เป็นการทำ HTTP flooding นะครับ ตรงนี้ก็คือเราก็จะทำ flooding ตัวที่สูงขึ้นมาอีกก็คือ จากในคลิปที่แล้วเนี่ย เราทำในชั้น transport เนาะก็คือเป็นพวก TCP กับ UDP เฉยๆแต่คราวนี้เนี่ย เราจะทำชั้น application layer ของใน OSI model นะครับตรงนี้ เริ่มต้นเลยก็คือก่อนอื่นเลยอาจารย์ต้องไปโหลดตัวเรียกว่าอะไรนะprivate key นะครับก่อนครับ ก็อาจารย์ก็ไปที่ user profile ครับเปอร์เซ็นต์ครับ user profile เปอร์เซ็นต์นะตรงนี้แล้วก็เข้าไปห้อง .ssh นะครับ ตรงนี้ก็มี putty เนาะอาจารย์ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็ใส่ password เป็น 1-6 เนาะเราจะใช้ตัว key นี้แหละนะครับ ตลอดเทอมนี้ โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ dashboard ของตัว Digital Ocean นะครับ อาจารย์ก็สร้าง droplet ใหม่ขึ้นมา ในเคสนี้เนี่ยเราจะสร้างขึ้นมา 2 เครื่องสำหรับใครที่ใช้เครื่องเดิมอยู่ก็สามารถใช้เครื่องเดิมต่อไปได้นะครับ แต่ว่าจะต้องเปิดพอร์ต HTTP ให้ทั้งสองเครื่องเห็นหากันด้วยนะครับ หรือจะสร้างเครื่องใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ อาจารย์ก็จะขอเลือกเครื่องแรกนะครับ อันนี้ก็เป็น 5 ดอลลาร์ แต่ว่าเดี๋ยวจะเป็น 20 ดอลลาร์เลยแล้วกันนะครับตรงนี้เพราะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเครื่องแรกเนี่ยมันมีโหลดศักยภาพสูงกว่านะ แต่ว่า HTTP เนี่ยเป็นอะไรที่โจมตีได้ง่ายนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าหลอกล่อได้ง่ายก็คือมันใช้ทรัพยากรสูงมันประมวลผลในชั้นแอปพลิเคชันแล้วครับตรงนี้ คราวนี้เราจะให้เครื่องที่ถูกโจมตีมีสเปคสูงกว่าเครื่องที่โจมตีนะครับตรงนี้ ก็ region ก็เป็นสิงคโปร์เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ แล้วก็ authentication ก็เป็น SSH key ครับ ก็เป็น my classroom key อาจจะเหมือนเดิมแล้วอันนี้ก็ตั้งชื่อเป็น อันนี้เป็นอะไรนะ เป็น host ละกันนะครับตรงนี้เป็น target ละกันครับ จะได้รู้ว่านี่เป็นเป้าหมายนะครับตรงนี้ แล้วก็สร้าง droplet ขึ้นมา ถัดไปก็เราสร้างอีก droplet หนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ ก็อันนี้ก็เป็น CentOS เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้เครื่องแค่ 5 ดอลลาร์ก็พอสำหรับการโจมตีครั้งนี้ ก็เป็นสิงคโปร์จากนั้นก็เป็น key เป็น My Classroom key เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็ตั้งชื่ออันนี้เป็น attacker แล้วกันนะครับ ตรงนี้โอเค แล้วก็กดสร้างได้เลย คราวนี้การติดตั้งในรอบนี้เนี่ยในคลิปของโบเลนเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความยาวนิดหนึ่งอาจารย์ก็พยายามจะซ่อนเหมือนกับความซับซ้อนต่างๆ ให้เพราะว่ามันก็ไม่ได้อยู่ใน scope ของรายวิชานี้ มันอยู่ในของรายวิชาถัดไป แต่ว่าพวกคุณก็อาจจะต้องมีพื้นฐานของ Linux ในวิชาก่อนหน้าด้วยฉะนั้นอาจารย์จะแนะนำว่าให้ไปที่ git.github.com/utha นะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะมีโค้ดที่แปะไว้ให้พวกเราอยู่ เพราะเราจะใช้ 2 อันก็คือเป็น Setup Moodle Docker ตัวนี้นะครับ กับตัว Sample Moodle Account นะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะตั้งตัว host ขึ้นมาก็คือเป็น Moodle แล้วกันนะตรงนี้ ก็กดไปที่ install sh นะครับ จากนั้นก็กดไปที่ raw ครับ raw ก็จะขึ้นเป็น address ตรงนี้นะครับ ก็ copy มันมานะครับ เราจะใช้ตรงนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เรากลับมาที่ตรงนี้ เราได้ตัว target แล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องที่มีขนาดใหญ่หน่อยก็ copy IP address มานะครับ ตรงนี้ก็เป็น 68.183 จากนั้นอาจารย์ก็เปิดตัว PuTTY นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป connect เข้าไป แน่นอนมันก็ถามว่าไม่เคย connect ก็ตอบ yes ไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ login มา จากนั้นเนี่ยเราก็กลับไปที่สคริปต์นะครับเราจะติดตั้งโปรแกรมนะครับก็ copy address ข้างบนมานะครับ ตรงนี้ copy มา จากนั้นเนี่ยสลับมาที่หน้าจอของตัวเครื่อง target นะครับ ตรงนี้แต่ก็พิมพ์ curl นะครับ แล้วก็ขีด sl นะครับ ตรงนี้ แล้วก็วาง paste ไป จากนั้นใส่เครื่องหมายไปนะครับ ก็อยู่ระหว่าง enter กับ backspace เนาะ ตรงนี้ แล้วก็ bash นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด enter ได้เลย มันก็ทำการเริ่มติดโปรแกรม Docker ซึ่งเราจะเรียนในวิชา Cloud นะครับ เทอมหน้า แล้วก็ set firewall set อะไรต่างๆนานาให้ ก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับการ setup แล้วก็ตัว setup ตัว Moodle ให้ด้วย ก็อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่ง มันก็จะทำการเริ่ม pull ตัว MariaDB Database กับ Moodle นะเพราะ Moodle มันเขียนด้วย PHP เนาะ อันนี้ก็มันก็ทำการอัตโนมัติให้นะครับ ก็ลองดูสคริปต์อาจารย์ก็ได้ ก็รอมัน process ให้เนี่ย ถ้าเกิดพิมพ์ เพราะเราพิมพ์เองก็อาจจะใช้เวลานะครับ อาจจะแค่พิมพ์ตามอาจจะหมดเป็นชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้อาจารย์ก็เขียนสคริปต์ให้เลยนะครับ จะได้รวดเร็วโอเค run แล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็ต้องดู IP address จากเครื่องนี้ใช่ไหมก็คือเครื่องนี้เนี่ยเราก็รู้ว่าต้องรอมันสักครู่หน่อยนะครับ เผื่อมันกว่าถ้ามันกว่ามันจะโหลดเข้าก็คือตัว target นี่เนาะ ถ้าเราตัว IP address ของ target เนี่ยเปิดเข้าตัวเว็บเนี่ย มันก็จะขึ้น Moodle นะครับตรงนี้ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ขึ้นเนี่ยรอมันหน่อยแล้วกันครับ รอมันสักพักหนึ่งเลยอะครับสักพักประมาณสักตีไปเลยว่า 5 นาทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมา คราวนี้เราไปเครื่องของ attacker ก่อน เราต้องเตรียม tool สำหรับการโจมตี อาจารย์ก็ copy IP นี้ไปนะครับ แล้วเราก็เปิด PuTTY ขึ้นมาใหม่ จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ใส่ host name ของเครื่องนี้ไปเนาะ ก็แน่นอน security alert นี่ก็ตอบ yes นะครับ คราวนี้เราก็มาเครื่องที่ 2 คือเครื่อง attacker นะครับ เราก็ต้องติดโปรแกรมเพิ่ม สิ่งแรกเลยก็คือโปรแกรมที่เราจะใช้เนี่ยมันชื่อว่า wrk2 นะครับ ก็เป็นโปรแกรมตัวใหม่ แล้วก็ search wrk2 ดูก็ได้ เราจะพบนี่ครับ ชื่ออะไร Guillotine นะครับ wrk2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถดูวิธีการติดตั้งได้โดยไปที่วิกินะครับ ก็มี install on Linux นี่ครับ แล้วก็เราอยู่ตระกูล CentOS เนาะตัวนี้นะครับ เราก็ติดตั้งตามนี้นะครับ ก็จริงๆก็ใช้ทั้งหมด1 2 3 4 5 5บรรทัดแรกเนี่ยพอแล้วนะครับ ก็ copy มันไปเลยนะครับ ง่ายดี แล้วเราก็ไปคลิกขวาครับ ก็ให้มันติดตั้ง อันนี้มันก็ติดตั้งอยู่กับอีกเครื่องหนึ่งเนาะ ก็ให้มันติดตั้งไป คราวนี้เรากลับมาที่เครื่องนี้ เราลองดูซิว่าเครื่องนี้มันติด Moodle ได้หรือยังนะครับ โอเค น่าจะยังไม่ได้ ต้องรอสักครู่หน่อย มันขึ้นเป็น HTTPS แล้ว มันมีการ redirect อะไรบางอย่าง แล้วก็แสดงว่ายังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ มันต้อง setup นานพอสมควร ไม่เป็นไร เราก็รอมันต่อไปนะครับ ตรงนี้วิธีการดูครับ ก็สังเกตได้ก็คือว่าเรา มันเป็นคำสั่ง docker นะ ก็ดูพิมพ์อย่างนี้ครับ docker ps นะครับ เราจะดูว่ามันจะมีเครื่องอยู่ 2 เครื่องก็คือเครื่องของ Moodle นะครับ เครื่องหนึ่งแล้วก็เครื่อง MariaDB นะ พอดีอาจารย์ตั้งฟอนต์ใหญ่มันก็เห็นไป2บรรทัดได้ แต่ถ้าพวกเราตั้งฟอนต์เล็กๆ มันก็จะเห็นแค่บรรทัดเดียว มันก็จะมี container ID คือตัวนี้มา แล้วก็ copy ไอตัวของบรรทัดที่เป็น Moodle มานะครับ ก็พิมพ์ docker log นะครับ -f แล้วก็คลิกขวา เรา copy ตรงนี้มานะระบายแล้วก็คลิกขวา เราก็มาเช็คดู อย่างนี้เนี่ยมันก็กำลัง มันเพิ่ง set up finish พอดีเลยนะครับตรงนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นว่า set up finish แล้วก็ starting Apache อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เรากด F5 ดูมันก็น่าจะมาแล้ว มันมาแล้วนะครับ อันนี้มันเป็น HTTPS นะ ก็กด advanced แล้วก็กด accept the list ได้ เราก็จะเข้าเว็บของตัว Moodle แล้วนี่ครับ เราได้ Moodle มาแล้ว โอเค อันนี้มาขึ้นข้อความสักอย่างนี้มันจะบอกว่าเราโหลดหน้าเว็บไม่เป็นไร กด Ctrl C ออกมานะครับ เราก็จะสู่ตัว command line และตัว shell โอเค เราได้ตัว Moodle มาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะติ้งต่างว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้งานจริงๆ ฉะนั้นเนี่ยในหน้า Gist เดิมที่ copy ไหมถ้าอาจารย์กด back กลับไปที่ ID ของอาจารย์เนี่ยพวกคุณจะเจออันนี้ account sample Moodle account ที่เราจะ import มันเข้าไปนะครับ จะเป็น dump.dsv dump.csv ก็กดคลิกเข้าไปครับตัวนี้ แล้วก็กดตัวรอครับ จากนั้นก็ Ctrl C จะเซฟยังไงดีถึงง่ายนะ น่าจะ save page as หรือเปล่า อ่ะ save page as ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ dump มันก็พิมพ์ dump.csv ให้อยู่แล้วนะครับ ก็เซฟไว้ห้องดาวน์โหลดก็ได้นะครับ กดเซฟไปปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราไปที่ new site นะครับ เราก็ไปที่ login คราวนี้ user ที่เป็น user default ของตัว Moodle ตัวนี้เนี่ยมัน username ชื่อ user นะครับ ส่วน password ชื่อ bitnami นะครับ เดี๋ยวอาจารย์พิมพ์ให้ ก็คือ username ก็เป็น user password นะครับ ชื่อว่า bitnami นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไป โอเค เข้ามาแล้วเราไม่ต้องทำอะไรกับมันครับ เพราะเราไม่ได้คิดจะปรับอะไรปรับแต่งอะไรนะตรงนี้เราก็ไปที่ Site Administration นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ไปที่ User นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Upload User จากนั้นก็มันก็มี choose file เห็นไหมครับ เราก็เลือก choose file ไป เราก็เลือก Upload เอาไฟล์ ก็คือเราจะเลือกไฟล์จากเครื่องนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็เลือก Browse เราก็ไปที่ห้องดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะเจอไฟล์ dump นะครับที่เราอันนี้มาที่เราโหลดมาจากของอาจารย์นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยก็กด upload this file ได้เลย จากนั้นก็กด upload user ครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเนี่ยมันก็สร้าง user มาประมาณ1,000 account ครับว่าง่ายๆ จากนั้นเราตรง create new password เนี่ยเราเลือกเป็นไฟล์ field required in file นะครับ ตรงนี้โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ไม่มีอะไร อื่นไม่ต้องไปแก้อะไรมันนะครับ เราไม่ได้จะปรับแต่งอะไรมันก็คืออาจารย์อยากจะ import user เฉยกด upload ได้เลย ก็จากนั้นรอมันสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นการช่วงของการเตรียมเครื่องอยู่นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาหน่อย โอเค มันอัปโหลดเรียบร้อยแล้วก็ได้ user มาแล้ว เขาก็สร้างมายาวเลยประมาณ1,000 user โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราได้ user แล้วไม่มีอะไร ก็กลับไปหน้าแรก เราก็ log off ออกไปก็ได้นะครับ ตรงนี้ log off ไปเลย โอเค เรากลับมานี้เราก็เตรียมพร้อมสำหรับเครื่องนี้ เรากลับไปที่เครื่องของ Attacker นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าก็มันก็รันมาแล้วนะเดี๋ยว make เนาะ กด enter ต่อเลยแล้วกัน make ก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ มันก็คือว่า wrk 2เนี่ย มันมีแต่ไฟล์ source code มันไม่มี ก็คือเขียนด้วยภาษา C นั่นเองครับ มันไม่มีตัวที่ compile เสร็จแล้ว เราก็เลยติดตัว development tool ก็คือตัว compiler แหละ compiler ภาษา C นะครับ แล้วเราก็เหมือนกับไปโหลดข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของ GitHub เราก็ make ก็คือ compile นั่นเองนะครับ ตรงนี้ มันก็จะ compile ตัว wrk เราก็จะได้ไฟล์ตัว wrk มาใช้งาน ก็มันคิดอะไรของมันก็ปล่อยมันไปนะครับ ตรงนี้ คราวนี้การทำ HTTP flooding เนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งเลยคืออาจารย์อยากจะให้รู้ก็คือว่ามันก็มีวิธีการทำหลายแบบ อย่างแรกเลยคือว่าเราก็พยายามคือเราจะทำ denial of service ก็คือทำให้เครื่องเซิร์ฟเวอร์มันล่ม จุดประสงค์คือทำให้เซิร์ฟเวอร์มันล่ม คราวนี้เราก็ต้องดูว่าเซิร์ฟเวอร์มันล่มเนี่ยจะทำได้วิธีการไหนบ้าง ก็คือเราก็โหลดหน้ามันนะ อย่าง simple หมูหมูขี้ขี้เลยคือครับ เราโหลดหน้าแรกของมันนะครับ ก็ทำให้มันช้าลงนั่นเองนะครับ ตรงนี้นั้นตรงนี้เนี่ยตรง wrk เนี่ยครับ มันก็จะมี เดี๋ยวก่อนนะ มันมี wrk แล้ว เราจะใช้ก็คือเราพิมพ์จุด slash นะ wrk คราวนี้จุด slash wrk ก็คือจะเลือกใน path ก็คือตัวนี้ในปัจจุบันเราเลือก wrk ไม่ได้ เพราะว่าในคำสั่งของ Linux โดยปกติโดย default ก็คือจะค้นหาทุกที่ยกเว้นที่ของตัวเองนะครับ ตรงนี้จริงๆจะให้ดีก็ใช้ง่ายๆ อันนี้ดีกว่า อาจารย์ copy wrk ไปไว้ที่ slash user local แล้วก็ bin นะครับ ตรงนี้ copy ปุ๊บคนนี้อาจารย์ใช้ง่ายแล้ว wrk ก็พิมพ์มาได้เลยคราวนี้ wrk มีรับพารามิเตอร์อะไรบ้าง อย่างแรกคือเรารับตัว นี่ครับ รับตัว option ใช่ไหม option ก็มี connection ว่า connection ที่จะเปิดเท่าไหร่ ระยะทางระยะเวลาที่จะทำการ test ก็คือบางทีมันเป็นโปรแกรมที่ test load ว่าเว็บไซต์รับ load ได้เท่าไหร่ แต่เราจะสามารถใช้บึ้มเว็บคนอื่นได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ถ้าเขาป้องกันไม่ดีพอนะตรงนี้ เพราะนี้อาจารย์จะ set model แบบเป็น default ให้ดู เราก็มี thread ก็คือเราต้องใช้กี่ thread ในการ run นะครับตรงนี้ ก็โดยปกติแล้วก็ เราก็จะใช้ connection กับ thread ก็ประมาณเดียวกันนะครับ ตรงนี้แต่ว่าเราสามารถเปิด connection ได้มากกว่า thread ได้ โอเค สมมุติอาจารย์จะพิมพ์ไปนะครับ ก็คือ wrk -c connection สมมุติอาจารย์ใส่ไปสัก 64 ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ duration เนี่ย เราจะใส่ไปสัก 1 นาทีก่อนนะครับอ่ะ sample 1 นาทีก่อน thread เราก็ใส่ไป32 แล้วกันนะครับ ตรงนี้เราลองดูนะครับ แล้ว URL ก็เป็นเว็บไซต์ของตัวเครื่องที่ 1 นั่นเองตรงนี้นะครับ ตัว target ซึ่งตัว target เนี่ย อาจารย์พิมพ์เครื่องโปรแกรมชื่อ top นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ว่าตอนนี้มันโหลดอะไรบ้าง คราวนี้ข้อมูลตรงนี้มันอัปเดตทุกๆ 3 นาที เราสามารถเปลี่ยนให้มันอัปเดตเร็วกว่านี้ได้ก็คือกด S ครับ แล้วก็ change เป็น 1 แล้วกันให้มันอัปเดตทุกวินาที มันก็จะอัปเดตเร็วขึ้น ก็คือเราจะรู้เลยว่าตรงเนี้ย100 หรือ 95.9 เนี่ย อันนี้ก็คือ idle คือไม่ได้ใช้นะครับ ใช้จริงกันนะครับ0 01%อะไรนิดๆหน่อยๆนั่นเอง เราก็จะดูง่ายๆว่ามันใช้ไปเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ก็ดู idle ตรงนี้นะครับ คราวนี้ เราก็มาดูตรงส่วนของตัวเครื่อง attacker นะครับ ตรงนี้อ่ะเราก็แอปไปตรงนี้ว่ามันมี idle เท่าไหร่เนาะเราก็กด run ไป เดี๋ยวนะ มันให้ใส่อะไรด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวขออภัย เดี๋ยวดูก่อนนะครับงั้นลองใส่เท่ากันดู อ๋อมันให้ใส่ตัว rate ตัวพารามิเตอร์นี้แล้วว่าให้เราส่ง throughput ไปกี่อันสมมติอาจารย์ใส่แซมติ้งต่างไปก่อนแล้วกันนะครับนี้ก็ใส่ไปสัก 500 แล้วกันนะครับ เป็น 500 packet per second ดูนะครับ แล้วก็ลอง run ดูอย่างนี้ เราจะสังเกตเห็นว่า ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ โอ้มันขึ้น HTTP เต็มเลยเห็นไหมครับ CPU ไปครับศูนย์แล้ว idle ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เครื่องนี้ก็มองเท่งไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นวิธีการหนึ่งเห็นไหมครับว่ามันก็จะ run เครื่องมาแล้วได้แค่เครื่องเล็กๆก็คือโจมตีเครื่องใหญ่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ปกติแล้วเนี่ยหน้าเว็บแรกๆนะครับเขามักจะมี cache กัน ฉะนั้นโดยปกติแล้วอาจจะสังเกตได้ว่าเห็นไหมว่า MySQL เนี่ยมันจะ 27 ใช่ไหมแต่ว่า HTTP เนี่ยก็ยังคงรับโหลดได้ค่อนข้างเยอะอยู่ดีนะครับ ตรงนี้ คราวนี้อันนี้จะกด Q ออกมานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ attacker เนี่ยก็เรากด Ctrl C มาแล้วกันนะครับ ยกเลิกยกเลิกก็คือ บอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ย ก็ ยิงไปครับ 1,595 request แล้วใน 41 วินาทีนะตรงนี้ โอเค เราใช้ประมาณนี้ แต่คราวนี้ประเด็นก็คืออยู่ว่า ปกติแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยยิงได้ 1595 เนาะอ่ะ เราโน้ตไว้ก่อนนะ ตรงนี้ใน 41 วิ หาร 41 เนาะ เราลองมา เขาก็คิดออกมาได้ 38 ใช่ไหม 38.59 เนาะ เราลองดูกันว่าเราจะมีวิธีการที่ยิงที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้หรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็ ส่วนหนึ่งเลยคือถ้าเป็นอาจารย์หาหน้าเว็บอาจารย์ก็ต้องหาว่าเฮ้ยเราจะโจมตีหน้าเว็บเนี่ยจากที่ไหนดี เราต้องหาหน้าที่ราคาแพงๆนะครับตรงนี้ อันนี้โหลด อันนี้มันก็แค่ get ธรรมดามันยังไม่แพงเท่าไหร่ อาจารย์เราที่หน้า login ครับ เราพบว่าเอ้ย username password เราก็ไม่รู้ใช่ไหม ไปดู forgotten เราพบว่าอ๋อนี่ไง มันมี search by name กับ search by email address คำถามถามว่าถ้าเราลืมรหัสผ่านนะครับไหนอัลกอริทึมลองคิดง่ายๆกัน common sense ว่า เราจะเช็คว่า username ที่เราลืมรหัสผ่านเนี่ยอะไรแล้วก็ส่งโค้ดไปให้ reset ใช่ไหมครับคำถามคือ สมมติติ้งต่างว่าเราไม่รู้ username อะไรของเขาเลยนะเราก็ใส่มาเป็นปีเตอร์อย่างเงี้ยครับ เราจะเป็นจะด้วยไงครับเขาก็เอาปีเตอร์เนี่ยไป query แล้วก็อ่านแถวไอ้1,000บัญชีที่เรามีอยู่ใช่ไหมว่ามันไม่มีแล้วมันถึงจะ return ว่าไม่ใช่ใช่ไหมครับตรงนี้แล้วถึงจะไม่ทำนะครับ ลองดูนะครับ เรากดปีเตอร์ไป search ไปปุ๊บมันก็จะบอกว่าถ้าข้อมูลถูกต้องมันก็จะส่งข้อมูลไปจริงๆมันไม่ถูกหรอกมันก็ไม่ส่งอะไรกลับไปนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เราก็ต้องแอบมาดูว่าไอ้ปีเตอร์เนี่ยมัน จะส่ง ข้อมูลอะไร หมายถึงว่าไปบ้างนะครับตรงนี้ วิธีการหนึ่งเลยก็คือว่าเราก็ ง่ายสุดเลยก็คือเปิด source code มันนะครับ ตรงนี้คลิกขวา view page source ตรงนี้มันตัวคือตัวคำว่า search by username เนาะ ใจก็ search เอา search by username เจอแล้วนะตรงนี้ เราก็มาดูว่ามันมีการส่งข้อมูลอะไรบ้างครับตรงนี้ มันก็เป็นฟอร์มนี่ไง ส่งไปที่นี้ https forgotten password นะครับ ตรงนี้ forgot password php เราใส่ไว้ก่อน มันส่งไปรูปแบบของ post นะครับ post ด้วยนะครับตรงนี้ ฉะนั้นสิ่งแรกเลยเนี่ยอาจารย์เขียนโค้ดไว้รอเลยก็คือ wrk method นะครับ ส่งไปที่ว่า post นะตรงนี้แล้ว address ที่เราจะส่งไปก็คือตัวนี้นะครับ ถัดมาปุ๊บเนี่ยมันส่งข้อมูลอะไรไปบ้างใช่ไหมครับ เราก็ต้องดูว่า อันแรกเลยคือนี่ที่ session set key ใช่ไหมครับ มันเป็น value เท่ากับ 9y อะไรเงี้ยอาจารย์เอาไปใส่ไปด้วยนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นอาจารย์ก็จะตั้งอีกตัวแปรหนึ่งขึ้นมาชื่อ wrk.body นะครับ เราจะส่งอะไรบ้างก็คือส่ง set key เท่ากับใช่ไหมครับ ตรงนี้ เท่ากับไอตัว hidden ก็คือเราต้องเอาตัวฟอร์มของมันทั้งหมดมา and ไหมครับ ก็คือเหมือนส่งการโพสเว็บไซต์นะครับ input name ตัวนี้นะครับ value เท่ากับ 1 ด้วยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ q underscore qf นี่เนาะ word web ตัดมาแล้วกันนะครับ เท่ากับ 1 and นะครับ ส่งอะไรอีกบ้าง ถัดไปก็คือ เราค่อยๆหามา นี่ input text username ส่ง username เข้าไปก็คือที่เราป้อนนะครับ ตรงนี้ก็คือ username เท่ากับ Peter เราสมมติขึ้นมาเป็น Peter เนาะ จากนั้นอะไรอีกบ้างเราไปดูครับ Input type เป็น submit นะครับ ตรงนี้มันใส่เป็น name ว่า submit button username ด้วยแสดงตรงนี้ก็เอาไปใส่ด้วยเช่นกัน นะครับ ตรงนี้ value เป็น search เห็นไหมครับ value เป็น search ฉะนั้นอันนี้ก็มีด้วย and submit อันนี้แล้วก็ value เป็น search นี่เนาะตามนี้เลย search ตัวใหญ่ด้วยอ่ะมีอะไรอีกไหม หมดยัง input type email นะครับ email value คือไม่มี นะครับ แล้วเราก็ ส่วน search อันนี้เราไม่ได้กด search email แล้วเราก็ปิด tag form แสดงว่าก็มีอีเมลอีกตัวหนึ่งครับ ตรงนี้ก็เราก็ไล่ไปอย่างเงี้ยเอา HTML ธรรมดานะครับ ตรงนี้ อีเมลเท่ากับไม่มีอะไรครับ เราไม่ใส่ฟอร์มลงไป โอเค เราได้สิ่งที่เราต้องการละ ถัดไปก็คือการโพสต์แบบนี้ก็คือเป็นการโพสต์แบบเขาเรียกว่าเป็น URL form encoded นะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นอาจารย์จะขออนุญาตใส่ header content type นะครับ ตรงนี้ เป็น application x www form url encoded นะครับ ตรงนี้ ถามว่าอาจารย์แล้วตรงนี้พวกผมจะรู้ได้ยังไงนะครับ ก็คือถ้าเรากลับไปตัวดูที่ตัว wrk ตัว repo ตัวนี้เนี่ย เราเข้าไปดูในสคริปต์ได้ครับ ตัวสคริปต์เนี่ยจะเป็นภาษา Lua ครับ ก็คือมันมีหลายวิธีการที่เราจะสามารถใช้ เช่น เรา authent ได้เห็นไหมครับ ตรงนี้ หรือว่าจะโพสต์อาจารย์ใช้ตัวโพสต์ตัวนี้เองก็คือมี method post อะไรตามที่ว่านี้นะครับ ก็คือ body นะครับ เป็น header อะไรอย่างนี้ก็ก๊อปตัวนี้มาแล้วก็มาแก้ก็ได้นะครับตรงนี้ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็กลับมาที่นี้ อาจารย์ก็ copy ตัวนี้มานะครับ เราจะไปใส่ในไฟล์ในเครื่องของ attacker ก่อน ในเครื่องของ attacker เนี่ย อาจารย์ก็อาจจะขออนุญาต cd กลับไปที่ห้องของ root เรานะครับ ตรงนี้เราเห็นว่าเรากลับไปที่ root แล้วกัน มันจะได้เป็นห้องเกลี้ยงๆโล่งๆ อาจารย์ก็ vi มาชื่อไฟล์ว่า moodle แล้วกัน moodle.lua แล้วกด i insert แล้วก็ paste มันลงไปครับ จาก notepad นะครับ ตรงนี้ก็ escape colon wq save ออกไป เราได้ตัวนี้แล้ว คราวนี้ถ้ามัน wrk เห็นนะเราจะพบว่ามันจะมีไอ้นี่อยู่นะครับสคริปต์อยู่เห็นไหมครับโหลด lua script ก็คือขีด s นั่นเองนะครับตรงนี้ ฉะนั้นถ้าเราดูคำสั่งเก่าของ wrk เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าอาจารย์จะใส่ขีด s ไปด้วย สคริปต์ก็เป็นไฟล์ชื่ออะไรนะ moodle.lua นั่นเอง ส่วน address เนี่ย ก็ไม่ใช่ตัวหน้าแรกแล้ว address มันก็คือเป็นตัว forgot password php นะตรงนี้ แล้วเราก็กด run มันดูเห็นไหมครับตรงนี้ ก็เราติ้งต่างว่าเราใช้ connection trace เท่าเดิมเลย เรากลับไปดูที่ตัวของ target บ้างครับ อาจารย์กด top ดู แล้วก็กด S นะครับ อัปเดตไปให้1วินาที ดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับว่าตัว HTTP เนี่ย มันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้น แล้วก็โหลด MySQL ก็ต่ำลง ก็แต่อย่างน้อยไม่รู้แหละ ก็สุดท้ายก็คือศูนย์น่ะ ideal ก็คือ CPU เครื่องใช้เต็มเป๊ะหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเนี่ยเต็มนะครับ โดนอย่างเงี้ยเครื่องก็ล่มแล้วนะครับ แค่นี้ก็รับ service อื่นๆก็ช้าแล้ว ไม่เชื่อก็ลองดูง่ายๆระหว่างที่ run อยู่เนี่ยครับ อาจารย์จะลองเข้านะเข้ากด new site นะครับ ไปหน้าแรกเห็นไหมมันก็จะเริ่มหมุนหมุนติ้ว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 แล้วนะครับ เริ่มเนี่ยไปหน้า login มันก็ได้อยู่แต่มันก็จะค่อนข้างช้าแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็อันนี้แต่ว่าเราสามารถโจมตีให้มันหนักกว่านี้ได้นั่นเองนะตรงนี้แต่ว่าแค่นี้โหลดมันก็จะช้าแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ จะกด Ctrl C ออกไปนะครับ ก็มีการโจมตี อันนี้เป็นการโจมตีหน้าที่มันแพงๆขึ้นนะครับตรงนี้ก็อันนี้ก็ average มันจะสูงขึ้นมาอีกแฮะ อันนี้ 3,066 request ใช่ไหมครับ ตรงนี้ในหน้านี้ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เราสมมุติเราลองเพิ่มดูครับ เราสามารถจะลองเพิ่ม connection ได้นะว่าสมมติเพิ่มเป็น 256 เลยคือแบบเปิดมันกระจุยกระจายเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ request per second เราจาก 500 อาจจะเป็น 1,000 ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราลองยิงมันให้มันแรงๆขึ้นดูนะครับ ตรงนี้ อ่ะคราวนี้ถ้าเราใส่ให้มันแรงขึ้นดู อาจารย์ลองกดไปที่หน้าแรกดูกด F5 ดูเห็นไหมครับหมุนติ้วๆแล้วเข้าไม่ได้แล้วเว็บ เข้าไม่ได้แล้วเว็บคราวนี้คำถามคือ แล้วเครื่องที่โจมตีใช้ทรัพยากรเท่าไหร่อ่ะดูเครื่องที่ถูกโจมตีครับโหลดมันก็โหลดเต็มเป๊ะเลยนะครับสูตรเหมือนกันแต่คราวนี้เข้าไม่ได้แล้วเออนะเข้าได้แล้วแต่มันช้าช้ามากๆเลยนะครับ แค่นี้ก็เหนื่อยเหนื่อยเอื่อยเอื่อยมาแล้วคราวนี้ถามว่าเราเครื่องที่เราโจมตีอยู่เนี่ยมันจะใช้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ อาจารย์ก็ขออนุญาตคลิกขวาเลือก duplicate session ขึ้นมา เราก็โหลดเครื่องที่ 2 มาใหม่อีกทีหนึ่ง เราลองมาดูกันก็ได้ครับว่าเครื่องที่โจมตีล่ะใช้สเปคเท่าไหร่แล้วก็พิมพ์ top แต่อย่างที่บอกเครื่องแรกอ่ะมันคือเครื่อง20 ดอลลาร์นะมันก็คือ CPU 4 CPU 2 แกนนะตรงนี้แต่เครื่องใน CPU 1 แกนเล็กๆนะครับตรงนี้แม้ว่าอันนี้ก็ใช้ไปประมาณ หมดแล้วนะครับมันเสร็จพอดี เราลองรันใหม่นะครับตรงนี้ไหมเราก็เช็คดูเราก็จะพบว่าตัวนี้ก็ใช้ประมาณอ๋อก็เกือบก็เต็มเหมือนกันนะครับก็ยิงเครื่องเอาเครื่องล่มได้เลยทีเดียวเทียวนะครับตรงนี้ นี่ครับก็94คราวนี้ มันก็โจมตีมาดูอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ดักให้เครื่องล่มได้ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ แต่จริงๆถ้าเราลองเซตอยู่แค่64พอละอันนี้ดูนะครับ เราลองดูซิว่าอันนี้ใช้กี่เปอร์เซ็นต์ ใช้แค่ 2% เองนะครับตรงนี้เองนะครับ ใช้แค่ 2% เองแต่ขณะที่เครื่องของ Target เนี่ยครับใช้100เห็นไหมครับตรงนี้ก็คือใช้เต็มเนาะก็อยู่ที่เราจะปรับค่า setting ด้วยแหละว่าเราจะปรับค่า setting ยังไงครับตรงนี้เห็นไหมครับว่าเครื่องที่เป็นเครื่อง Target เนี่ยมัน 0.0 idle เลย แต่ว่าเครื่องนี้ก็ attack ก็กำลัง attack อยู่ใช้จริงๆแค่ 1% เองเห็นไหมครับถ้าเรา manage ดีๆในการที่จะฐาน connection ไม่ให้เกินสเปคของเครื่องแค่นั้นเองเราก็ยิงเครื่องล่มได้ค่ะที่เครื่องกระจอกกระจอก5 ดอลลาร์ใช้ 1% 2% นะครับตรงนี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองทำกันดูก็แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็เป็นเรื่องอื่นแหละก็ต่อไปก็เราก็จะเป็นเรื่องของการเข้ารหัสนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ security พวกทำพวก VPN ต่างๆนานานะครับตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าคนที่โจมตีมาอย่างเงี้ยเราจะมีป้องกันยังไงก็คลิปก็จะต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ